สวัสดีค่ะ ตอนนี้โฮมอยู่ญี่ปุ่นค่ะ แต่เอ้ยไม่ใช่ค่ะโฮมอยู่ยังอยู่แม่ลาวอยู่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของอำเภอแม่ลาวค่ะ ตอนนี้โฮมอยู่ที่เรียวกังคาเฟ่ค่ะ ก็บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นน้องคนนี้ ต้นไผ่ที่สูงมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าทานและมีอะไรน่าเป็นจุดเช็คอินอีกค่ะ ไปเลย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงด้านหน้าของเรียวกังอาร์ตเซ็นเตอร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ เราเดินมานิดเดียวเองค่ะ เราจอดรถข้ามถนนแล้วก็เดินมาที่เรียวกังอาร์ตเซ็นเตอร์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะโฮมก็อยู่ในเรียวกังอาร์ตเซ็นเตอร์แล้วค่ะ ก็จะมีภาพที่น่าสนใจหลาย ๆ ภาพแล้วก็ฝีมือศิลปินดีมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินชมกันไปรอบ ๆ เลย ชมตามโฮมมาตามโฮมมา สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโฮมก็มาอยู่ที่นะคะร้านกาแฟดอยมะค่าค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะตำบลดงมะดะ และตอนนี้เดี๋ยวจะให้แขกพิเศษของโฮมนะคะ ได้แนะนำตัวนะคะว่าเป็นยังไงสินค้าคืออะไรนะคะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ <coughs> ผมชื่อลุงเขื่อนเนาะชื่อแต่ลุงสุภจินคำสมุทรครับ ดอยบะค่าครับตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์เนาะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนาะ ก็จะมี อันนี้เป็นน้ำผึ้งเนาะกระชายดำที่ทำเป็นต่อยอดจากเราซื้อ
เจ้า
น้ำผึ้งจากชุมชนเฮาเรามาทำ เป็นกระชายดำน้ำผึ้งนะครับเราก็มีชากาขาวมีสบู่นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ฝาก เป็น มะพร้าวสกัดเย็นนะฮะตัวนี้เนาะในกลุ่มของเขาทำเนาะ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นกาแฟของดอยบะค่าของเขาเลยสูตรของดอยบะค่าโดยเฉพาะครับ กาแฟของเขาอร่อยที่สุดนะ
รสชาติเป็นจะไดเจ้าปอ
รสชาติอร่อยรับรองไปที่ไหนก็ได้ถ้าว่าดอยบะค่านี่จะมาที่หนึ่งแต่มันถูก คนไม่ค่อยรู้จักแต่คนที่กินบอกว่าอร่อย เนาะก็เดี๋ยวก็ชิมกันเนาะครับต้องลองครับ
ต้องลองต้องลอง ถ้ามีแฟนคลับหรือแฟนเพจหรือคนที่สนใจเรื่องการเมืองติดตามคลิปนี้อยู่
ค่ะ
อยากสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
ได้ครับในเพจของเรามีนะครับเพจดอยบะค่ากาแฟสดดอยบะค่า
เพจอะไรเอ่ย ดอยมะค่า ว้าว
กดเข้าไปก็จะมีครับในเพจ
ค่ะสามารถ inbox แล้วก็สั่งทางนี้ได้เลยแล้วก็จะได้กาแฟดอยมะค่าอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ต้องลองชิมนะคะตัวนี้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวที่นี่นอกจากจะมีสินค้าของชุมชนแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะมีโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่มีโฮมสเตย์ที่ให้ คนมาพักแล้วก็มาเที่ยวในการวิถีเขาว่าท่องเที่ยวชุมชน ทางเกษตรนะฮะอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามได้อย่างเราเลี้ยงผึ้งบ้าง เกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับตัวนี้เราจะมีความรู้ให้ได้นะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะโฮมอยู่ที่ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วตอนนี้ตรงนี้โฮมยืนอยู่ที่ขลุ่ยไม้โกลเด้นวูดค่ะ แล้วก็คนข้างๆโฮมนี่คือใคร เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์เงินทองครับประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดเชียงรายครับแล้วก็เป็นศิลปินโอท็อปแล้วก็ เป็นเจ้าของขลุ่ย5ดาวระดับประเทศของจังหวัดเชียงรายครับ
สุดยอด
ครับผม
สุดยอด เดี๋ยวให้พี่พาโฮมชมขลุ่ย
<laughs> ครับได้ครับ
ที่พี่บอกว่าสุดยอด
ครับ
ได้แชมป์ 5 ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่างขลุ่ยนี่มันมีหลายคีย์ครับผมนี่อย่างนี้สากลเขาจะเล่นคีย์ซีกันอย่างเงี้ยครับ ถ้าพวกนี้ก็จะเป็นไทยเดิมนี่เขาเรียกเพียงออีกครับ ครับมันจะมีคีย์ดีในประเทศไทยนี่ขลุ่ยจะมีหลายคีย์ครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำแต่ขลุ่ยทำพวกไม้เท้าทำอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
โอ
อันอ้ย่างไม้เท้านี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภัสกรบุญยลักษณ์ออกแบบให้ผม
โอ
ไม้เท้าถึงอ้ยู่ได้ตลอด
โอ
ครับ
้
ครับ
อ๋อท่านออกแบบให้เลยเหรอคะ
ท่านออกแบบให้เลยจ้ะ
สุดยอด
<laughs>
ท่านหัวศิลปะมาก
ใช่ครับผม
อย่างนี้อันนี้เป่าให้ผมฟังได้ไหมคะนี่เป่าโชว์ได้ไหม
อ๋อได้ครับอย่างนี้เป็นคีย์ซีครับนี่สากลครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะลองเป่าเดือนเพ็ญให้คุณฟังเนาะเผื่อชอบ
โอเค <laughs>
<laughs> นี่คีย์ซีครับ
โอ้
<laughs>
หวานมากอ๋อคนสมัยเก่านี่เขา
ครับแต่นี่พวกใช่อันนี้พวกไทยเดิมอีกครับอันนี้เล่นไทยเดิมแบบเพลงเอื้อนๆอย่างเงี้ยครับครับผม
จีบกันแบบนี้นะ อื ม
นี่แบบไทยเดิมครับ
ว่าผมชอบเสียงอย่างนี้
ใช่ครับนี่ไทยเดิม
เสียงนี้หวาน
มันทุ้มครับ
หวานแล้วก็ดู มันดูแฝงเศร้านะแฝงเศร้า
ใช่ครับมันใช่ <laughs> ครับ
เราชอบอันนี้
ครับ
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะโฮมก็ได้พาเพื่อนๆนะคะได้มาดูภูมิปัญญาดูฝีมือระดับปรมาจารย์ที่ทำสิ่งของเหล่านี้ออกมาและโฮมต้องขอขอบคุณพี่รุ่งโรจน์จริงๆค่ะที่ยังรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นเอกลักษณ์ท้องถิ่นแล้วก็ยังสืบสานสานต่อนะคะให้กับเยาวชนรุ่นหลังให้ได้รู้จักว่าเรายังมี เครื่องดนตรีแบบนี้อยู่นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่รุ่งโรจน์ด้วยนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจอยากซื้อทำยังไงได้บ้างอะ
ก็โทรมาก็ได้ครับ
โทรตามเบอร์ด้านหลังนี้ได้เลยนะคะหรือว่ามีเพจไหมอะหรือว่าอันนี้ได้เลยเบอร์โทรดีกว่าเนาะ
ใช่ตามเบอร์ครับเนี่ยเบอร์ครับ ก็ ครับใช่ครับใช่โทร
ว่าอยากได้แบบไหน
ครับ
แบบสากลหรือแบบไทยเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบไทยจ้ะ ครับใช่ครับ
ยังไงก็ต้องขอ
ครับ
ขอบคุณพี่รุ่งโรจน์อีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ
จ้ะจ้ะ
งั้นเดี๋ยว EP หน้าเราเจอกันนะคะแล้วก็ดูกันว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ